แม่ทัพภาคที่หนึ่งได้สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ค่ะ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ พลโทสุขสันต์หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ได้อัญเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่นางวราพรเนตรนุช ชาวบ้านคลองรอยเลขที่ แปดสิบเก้าทับแปด หมู่ แปด ตำบลล่อนทอง อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีพันตำรวจเอกเสมออยู่สำราญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางสะพาน พันตำรวจเอกภูมิชัยพันก้า ผู้กำกับการตชดหนึ่งสี่ ค่ายพระมงกุฎ พันตำรวจโทอาคมการบรรจง ผบ.ร้อยตชดหนึ่งสี่เจ็ด นายณัฐพงษ์ไก่นารา ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอบางสะพาน นายมงคลสุขประเสริฐ กำนันตำบลล่อนทอง นายบุญสอนภักดีโยธา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด พร้อมหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานให้การต้อนรับ โดยก่อนหน้านี้นางวราพรเนตรนุชชาวบ้านคลองรอย บ้านอยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมมาก ไม่พร้อมอยู่อาศัย ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จึงเกิดโครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ ยี่สิบหก จังหวัดภาคกลาง เพื่อสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ตามพระบรมราโชบาย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ บรรเทาความเดือดร้อน และแก้ไขปัญหาให้กับราษฎร ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีจึงมอบหมายให้หน่วยขึ้นตรง จัดกำลังพลจิตอาสาเข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซม ที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่รับผิดชอบ โดยดำเนินการไปแล้วจำนวน เจ็ดสิบ หลังคาเรือน ในครั้งนี้ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมที่พักอาศัยให้กับนางวราพรเนตรนุชเป็นหลังที่ สามร้อยสามสิบสอง ใน ยี่สิบหก จังหวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งมอบให้กับเจ้าของบ้าน นอกจากนี้ยังได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้กับครอบครัวเนตรนุชไว้เป็นที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และส่งมอบบ้านให้กับเจ้าของบ้านเพื่ออยู่อาศัยต่อไป